โรคได้อีก ลองทดสอบความฟิตง่ายๆ ด้วยการ talk test โดยเดินเร็วเหมือนเวลาที่คุณรีบไปให้ทันนัดประมาณสัก สิบ นาที แล้วพูดขณะที่เดินว่า มดตัวน้อยตัวนิด มดตัวน้อยตัวนิด มด มีฤทธิ์น่าดูยูฮูเอาละลองร้องอีกครั้ง พร้อมกับเดินนะครับ มดตัวน้อยตัวนิด มดตัวน้อยตัวนิด มด มีฤทธิ์น่าดูยูฮู เป็นอย่างไรกันบ้างครับ พูดได้ร้องได้กันหรือเปล่า หากคุณพูดในขณะเดินเร็ว แล้วคุณพูดได้ดี หายใจปกติระดับความฟิตของร่างกายคุณเท่ากับดี ถ้าคุณพอพูดได้ หายใจแรง ระดับความฟิตของร่างกายคุณเท่ากับปกติ แต่ถ้าคุณพูดไม่ได้ หายใจหอบ แสดงว่าสมรรถภาพของร่างกายอ่อนแอแล้วนะครับ ที่เกิดอาการนี้ก็เพราะเมื่อเวลาเดินเร็วๆ หัวใจจะเต้นและบีบตัวเร็วขึ้น เพื่อสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงกล้ามเนื้อ แล้วกล้ามเนื้อจะนำพลังงานมาใช้เกิดเป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ จากนั้นเส้นเลือดต้องส่งก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ไปฟอกที่ปอด ซึ่งปอดต้องใช้ก๊าซออกซิเจนในการฟอก ทำให้เราต้องหายใจเร็วและแรงขึ้น เพื่อนำออกซิเจนเข้าสู่ร่างกาย ให้ปอดเอาไปใช้งาน ดังนั้นเราจึงไม่สามารถพูดประโยคยาวๆได้ เพราะการพูดจะไปขัดจังหวะการเอาออกซิเจนเข้าสู่ร่างกาย จากผล talk test แล้วปรากฏว่าคุณอ่อนแอ คุณจะทำอย่างไร ง่ายๆครับ แค่เพิ่มกิจกรรมทางกาย ด้วยการเดินเร็วๆ แบบรีบไปให้ทันนัดอย่างน้อย สิบ นาที วันละ สาม ครั้ง ณขณะเดินกล้ามเนื้อหัวใจถูกฝึกให้แข็งแรงขึ้น ซึ่งหากทำเป็นประจำ จะทำให้หัวใจสูบฉีดเลือดได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น หัวใจไม่ต้องเต้นเร็ว ปอดจะแข็งแรงขึ้น ไม่เพียงเท่านั้น การที่กล้ามเนื้อส่วนต่างๆทำงาน เซลล์ก็จะเผาผลาญสารอาหารต่างๆ มาใช้เป็นพลังงานทำให้ไม่เกิดการสะสมของไขมัน จึงช่วยลดพุงได้ แต่ถ้าหากคุณไม่มีเวลาเดิน หรืออยู่ในพื้นที่จำกัด การแกว่งแขนก็เป็นอีกทางออกที่ช่วยคุณได้ครับ เพียงคุณยืนแยกเท้าให้พอดีกับไหล่ แกว่งแขนไปด้านหลังให้สุด แกว่งมาด้านหน้าให้ผ่อน สะสมให้ได้วันละ สามสิบ นาที หากทำถูกต้องและเป็นประจำ ก็จะช่วยลดการสะสมของไขมันที่ใต้ผิวหนังและช่องท้องได้เช่นกัน ดังนั้นมาเดินเร็วหรือแกว่งแขน ลดพุง ลดโรคกันเถอะครับ